สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่อง Butterfly Film นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเล่าข่าวนะครับน้องต้นข้าวนะครับเดินทางไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่แปดธันวาคมนะครับสองห้าหกแปดเนาะ นะครับ ก็นะครับรายละเอียดนะครับก็แมกกาบี้จะพูดให้ฟังในคลิปนี้นะครับทุกท่าน โอเค มาทุกคนครับเดี๋ยวจะอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับทุกท่านนะครับ ก็รายละเอียดนะครับ ที่หน้าเพจนะครับโรงเรียน วัดโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา ก็ได้โพสต์เอาไว้นะครับ วันนี้ วันที่แปดธันวาคมสองห้าหกแปดเนี่ย เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที น้องต้นข้าววงเล็บเด็กหญิงสุปิยาตาอุดม จากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์หกสิบแปดสมัย จะมามอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และร้องเพลงให้กำลังใจแก่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลา ขอเชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องต้นข้าว มาให้กำลังใจกันได้ที่โรงเรียนวัดโคกม่วง อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา อ่านะครับ ก็ตามนี้นะทุกคนนะนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมผมจะให้ดูภาพนะครับข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคนนะ อ่าทุกคนครับนี่คือนะครับโปสเตอร์นะครับ นี่เห็นรูปต้นข้าวไหมครับ ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน วันจันทร์ที่แปดธันวาคม สองห้าหกแปด ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปณสนามโรงเรียนวัดโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา นี่ทุกคนครับพบกับต้นข้าวสุปิยา อีกไม่กี่ชั่วโมงในต่อจากนี้นะครับ อ่ะ รอรับชมมันได้เลย อ่ะทุกคนครับก็ เอฟ ซี นะครับที่อยู่หาดใหญ่เนี่ย นะครับ ใครสะดวกไลฟ์สดก็ไลฟ์สดให้ดูหน่อยเนาะ เพราะว่าทาง ยูทูบเบอร์ นะครับที่ติดตามน้องประจำอย่างแมงกะบี้ฟิล์มแล้วก็ช่องอื่นเนี่ย ไม่สามารถเดินทางไปไลฟ์ได้เพราะมันไกลเกิน ไกลเกินไปแล้วก็ไม่สะดวก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ทาง Facebook นะครับ TikTok นะครับหรือว่า ช่องทาง YouTube ก็ได้ นะครับไลฟ์ให้ดูเป็นขวัญขวัญขวัญตาหน่อยทุกคนเพราะว่าช่องไลฟ์ที่ตามอ่ะไม่มีใครไปเลยนะสักช่องนะครับไม่มีใครไปนะครับ นะฮะไม่มีใครตามไปสักช่องนะครับ เราก็ต้องฝากความหวังไว้กับ พี่น้อง เอฟ ซี ชาวหาดใหญ่ นะครับหรือแถวแถวอะไรวัดโคกม่วงอ่ะนะครับอำเภอ คลองหอยโข่งเนี่ยนะครับ ไลฟ์ให้ดูหน่อยนะ นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปดูไลฟ์ที่ไหนเลยนะครับ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับก็บอกว่าฝากทางโรงเรียนช่วยถ่ายทอดสดให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วโลก ชมด้วยครับ ฝากก็คือฝากให้ให้ดูหน่อย นะครับว่า ไลฟ์สดจะดูหน่อยนะ เมื่อกี้ที่ผมดูมันก็มันก็จะมีอยู่สองเพจก็คือว่า เพจเขาชิงใช่ไหม นะครับแล้วก็เพจทางโรงเรียนโคกม่วงเนี่ยน่าจะไลฟ์หรือไม่ก็ใครก็ได้ นะครับช่วยไลฟ์ให้ดูหน่อย นะครับ <coughs> ไลฟ์สดให้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวแชร์ลงกลุ่มให้ ใครไลฟ์สดเดี๋ยว เอฟ ซี จะแชร์ลงกลุ่มให้แล้วก็ จะได้กดเข้าไปดูนะครับกดไปติดตาม ช่วยกดติดตามช่วยดูให้ นะครับ โรงเรียนไลฟ์สดให้พ่อแม่ทางบ้านดูด้วยจ้ะ ถ้าเป็นไปได้อะ ทางโรงเรียน ไลฟ์สดมันก็โอเคใช่ปะ นะครับน่าจะโอเคแล้วนะ นะครับ แล้วก็อันนี้ผมมาดูโพสต์ล่าสุดนะทุกคนนะ โพสต์ล่าสุดมันเป็นมันเป็นของทางโรงเรียนเขานะเขาบอกว่าขอเชิญร่วมส่งต่อน้ำใจ เพื่อช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดโคกม่วงที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ทุกการช่วยเหลือของท่านคือพลังสำคัญในการพาเด็ก เด็กก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน อ่ะนะครับ อืม อ่ะ ส่วนน้องต้นข้าวนะครับจะร้องเพลงเวลาไหน เขาบอกว่า อ่าเริ่มต้นอ่ะคือ น้องอ่ะปรากฏตัวช่วงหนึ่งทุ่มครึ่ง นะครับ ที่ผมอ่านข่าวณขณะนี้มันประมาณ หกโมงจะครึ่งแล้ว อีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะน้องต้นข้าวก็จะปรากฏตัวให้ชาวหาดใหญ่ได้เห็นแล้ว แต่เขาเนี่ย นะครับเห็นว่ามีอะไรนะ แจกโรงทาน นะฮะมีการแจกโรงทานด้วย นะครับแล้วก็มีพิธี นะครับ นะ มีพิธีด้วยนะควรมีพิธีเอ่อมอบ นะครับมอบเงินที่ช่วยเหลือบริจาคนะครับ ส่วนเงิน ส่วนเงินบริจาคเนี่ยก็คือโอนไปแล้วแหละ นะครับแต่ว่า ไอ้ที่น้องไปก็คือต้องเป็นแบบพิธีการอยู่แล้วนะนะครับเพราะว่าเงินมันเยอะมากสองล้านน่ะก็คือโอนนะถูกต้องแล้ว แล้วน้องก็คือไปร้องเพลงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับพี่น้อง นะครับชาวภาคใต้ ก็คงจะเป็น backing track แหละก็คือเปิดเพลงแล้วก็ร้องเอา นะครับเพราะว่าการที่มีวงดนตรีสดมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องมีการเตรียมตัวหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเปิดเพลงแล้วร้อง โอเคที่สุด backing track นะฮะ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่า เห็นน้องบอกว่าช่องน้องจะไลฟ์สดให้ชม แอดเจี๊ยบนั่นแหละครับ อ่าจริงเหรอครับมาเดี๋ยวเราเช็คซิ ว่าที่ เอฟ ซี คอมเมนต์พิมพ์มาว่าแอดเจี๊ยบเนี่ยนะครับช่องน้องจะไปไลฟ์จริงหรือไม่จริง เดี๋ยวเราจะไปดูที่เพจน้องก่อนเลยนะครับตรงไหนวะ อ่ามันมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ คอนเสิร์ตใช่ไหม อ๋อต้นข้าวสุปิยาเนาะอ่ะ ต้นข้าวสุปิยา เฮ้ยมันมันมันเป็นคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอกลุ่มปิดไม่ใช่เหรอเดี๋ยวดูซิ ถูกไหม แอดเจี๊ยบอยู่เชียงใหม่ อ่ายังไงครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนทุกคนว่าจริงหรือไม่จริงนะ นะครับ ขอดูก่อนนะครับว่าจริงหรือไม่จริง อันนี้เดี๋ยวนะ มีไหม มันมันมีบอกแล้วทุกคนนะครับหน้าหน้าเพจมีบอกไหม นะครับหน้าหน้าเพจก็ไม่ได้มีบอกอะไรนะ เข้าเข้ามาที่เพจน้องต้นข้าวก็ไม่ได้บอกนะครับทาง YouTube ก็ไม่เห็นมีดู YouTube ก่อน ทาง YouTube มีมีบอกหน้าโพสต์หน้าชุมชนไหม นะครับว่าว่าจะไปไลฟ์ให้ดูมีบอกไหมครับ ขอดูก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ย หืมอ๋อเจอแล้ว <laughs> มันมันเป็นโลโก้เนาะ นะครับมันเป็นโลโก้นะครับ อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาดูตอนนี้คือเรามาดูหน้าอ่าหน้า YouTube นะครับของน้องมีการโพสต์หรือเปล่า ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีการโพสต์อะไรนะทุกคนนะ ไม่ไม่ได้ไม่มีการโพสต์นะว่าจะมีการไลฟ์นะ อ่าผมว่าเพจเพจน้องหรือช่องน้องน่าจะไม่ได้ไปไลฟ์นะ นะครับ น่าน่าจะไม่ได้ไปไลฟ์นะครับอ่ะ ผมว่าไม่ไม่ได้ไปไลฟ์หรอกช่องน้องอ่ะอ่ะโอเคตามนี้ทุกคน นะครับน่าน่าจะไม่มี นะครับ อ่า เรามาคุยเรื่อง เวลาที่น้องต้นข้าวนะครับ ขึ้นร้องเพลงดีกว่า นะครับอ่ะขึ้นขึ้นร้องเพลงดีกว่า เอฟ ซี คิดว่าช่วงเวลานะครับที่ ช่วงช่วงเวลาที่น้องต้นข้าวขึ้นร้องเพลงน่าจะเป็นเวลาไหน เพราะว่าเวลามันเริ่ม หนึ่งทุ่ม นะครับเพราะเวลามันเริ่มหนึ่งทุ่มนะ ได้หนุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ โรงทานแต่เราไม่รู้ว่าโรงทานนั้นเริ่มเวลาไหน เพราะรายละเอียดในโรงเรียนก็ไม่ได้มีบอกว่าโรงทานเริ่มแจกตอนไหนก็มีไม่มีรายละเอียดบอก แต่ที่รู้ว่ามันมีโรงทานอยู่แจกอาหารแจกของอะไรเนี่ยมี แล้วพิธีที่น้องจะมอบเนี่ยไม่รู้ก็เวลาไหนก็ไม่มีบอก นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าน้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่ง นะครับคือเราเราไม่รู้ลำดับ เราไม่รู้ลำดับ ตารางงานว่าต้องต้องทำอันนี้ก่อน กี่โมงกี่ทุ่มก็ไม่ได้บอกมานะครับก็ตามนี้ทุกคนนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่ง นะครับ อ่าเดี๋ยวทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราจะได้มามาดูกันว่า อ่าใคร อ่าช่องไหนนะครับที่จะได้ไลฟ์ให้ดูบ้าง นะครับ แน่นอนครับ น้องไปอ่าภาคใต้นะครับ น้องได้ร้องเพลง เกี่ยวกับภาคใต้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ อันนี้ปะน้ำตาโนราปะใช่ไหมทุกคนถูกไหมใช่ใช่เพลงอ่าน้ำน้ำน้ำตาโนราไหม นะครับ อ่านะครับ เพลงนี้ได้ได้ฟังแน่นอนและอาจจะมีอีกหลายๆเพลงของเป็นเพลงภาคใต้ ที่น้องจะมอบ อ่าความสุขเสียงเพลงให้กับพี่น้องชาวใต้ได้รับฟังกัน นะครับ เดี๋ยวยังไงคืนนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะพยายาม หาดูว่ามีใครไลฟ์อยู่บ้างผมก็จะขอเครดิต นะครับในการ ถ่ายหน้าจออีกทีหนึ่งให้ เอฟ ซี ได้ดูกันในช่อง นะครับ อ่าให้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  เอฟ ซี ได้ได้ดูในช่องผมอะคือแบบอาจจะไม่ชัดมากแต่ ขอให้มีภาพน้องต้นข้าวร้องในณขณะนั้น นะครับ ยังไงก็ถ้าผมขอ ถ่ายหน้าจอก็ ขอขออนุญาตด้วยนะ นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ไปนะครับ เพราะบางคนเขาก็ไม่สามารถ ไม่ไม่สามารถไม่ไม่สามารถรู้ได้ว่าเพจนี้ไลฟ์หรือใครไลฟ์บางคน พ่อพ่อแม่แม่สูงอายุกันแล้ว เขาทำไม่เป็นอ่ะ นะครับเขาเคยตามแต่ช่อง YouTube ที่ไปไลฟ์สดน้องหรือถ่ายคลิปน้องเท่านั้นอ่ะ นะครับ อ่าตามนี้เนาะนะครับผม อ่ะทุกคนครับ ก็ยังไงก็รอติดตามรับชม น้องต้นข้าวร้องเพลงในคืนนี้ นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ